เฮียเร็วไปเอาบุญเหรอบุญอยากได้เอาไปเร็วๆเข้าอย่าเสียชุบเดียวมาชันหน้าดิสวัสดีสวัสดีชุบเดียวไม่ไปกูไม่ไปเฮียถอนศาลพระภูมิแล้วบอกจะทำจะทำแล้วก็ไม่มีกำหนดให้เขาใช่ไหม
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
กลัวทำไมฮะไอ้เจ้ากรรมนายเวรที่อยู่ในตัวเนี่ยนะ เดี๋ยวมึงมาเจรจามึงทำไมทำให้เขาเนี่ยเดี๋ยวต้องคิดเรื่องนั้นคิดเรื่องนี้เอาเรื่องนั้นมาใส่ตรงนี้ตรงนี้จนตัวเองเนี่ยเหมือนจะ ไม่รู้อะ
เป็นบ้าเหรอ
คิดคิดทำนู่นคิดทำนี่กับไม่รู้อะ อะไรลุมแปลกๆ ใช่ อืมไม่ต้องกลัวข้างในไม่ต้องกลัวข้างในไม่ต้องกลัวแค่นั้นแหละอย่าเสียไป ออกมาคุยกับกู ไอ้เจ้ากรรมนายเวรมึงออกมาคุยกับกู เงียบเดี๋ยวนี้ เชุบเดียวมาอย่าบอกกันเลย แล้วหมดแล้วอ่านั่งสบายสบายเจ้ากรรมนายเวรออกมานี่มา อืม อย่าสิบอกกันสิจะ ไปนั่งสบายสบายเออไม่ต้องกลัว รู้ไหมทำไมถึงกลัวเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยอืมดูดิอืม ถ้าใจอยากพยักหน้าพยักหน้าคือพยักถ้าไม่ไม่พยักหน้าไม่ต้องพยัก ปล่อยเขาได้ไหมถ้าปล่อยพยักหน้า อุ้ย ทำไมคนนี้เก่งจังเลย ทำเก่ง ดูไม่เห็น คือดูดูที่ไหนมา มีแต่คนดูไม่เห็นใช่ป่ะแต่ผมจะดูให้เห็นผมไม่ยอม พนมมือให้ผมหน่อย อย่าเสียชุบเดียมายามายาเสียชุบเดียมายามายาคาเสียชุบเดียมาตียามากเตขอคุณพระศรีรัตนตรัยนะ ขอเทวดาประจำตัวนะช่วยเปิดทิศเปิดทางให้ปู่ขุนหารขุนศรีจานใจนาคราชครับตัวดวงตาดูว่าต้องยังไงไปหลัง เอาเงี้ย ผมรู้สึกว่าอะไรวะ สุขภาพพี่อ่ะ มันกำลังจะมา อะไรไม่รู้ ผมอยากจะเตือนไว้ ถ้าพี่อยากรู้อ่ะ พี่บอกเทวดาประจำตัวที่คุ้มครองพี่อ่ะช่วยเปิดทิศเปิดทางให้ผมถ้าไม่อยากรู้ไม่ต้อง เอาไม่เอา เอาไม่เอาครับท่าน ดูแววตาดิ เอาไม่เอาครับท่าน เอานะ เอา พูดตามผมขออนุญาตเทวดาประจำตัว ไม่เอาใช่ไหม ไม่เอาก็เป็นกรรมของพี่นะ
ขออนุ
พูด
อนุญาตเทวดาประจำตัว
อืม เออที่ปกปักรักษาข้าพเจ้า พูดเร็ว
ที่ปกปักรักษาตัวข้าพเจ้า
เออ ช่วยออกมาสื่อสาร
ชอบมาสื่อสาร
สู้ให้ได้เออเปิดทิศเปิดทาง พูดให้ได้พูดให้ได้เปิดทิศเปิดทาง
บัดทิศบัดทาง
ให้ปู่ขุนหารขุนศรี
ให้ปู่
ขุนหารขุนศรี
คุณหันคุณศรี
และอาจารย์ต่อ และอาจารย์ต่อ
อาจารย์
ต่ออาจารย์ต่อ
ต่อ
เออดูโรคภัยไข้เจ็บข้าพเจ้าพูด
ดูโรคภัยไข้เจ็บ
ขอให้สำเร็จมิตรผลด้วยเธอเร็ว
ขอให้สำเร็จ มิตรผลให้เถิด
งงไหมว่าคืออะไร เจ้ากรรมนายเวรของเขาเขาไม่ให้ไปดูที่ไหนเขาไม่ให้ไปรักษาที่ไหนเขาไม่ให้ไป ปลดทุกข์ความลงความดูดูกลัวผมดิดูข้างในดูตาดิ
อืม
เนี่ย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 ดูดิดูดิ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยใช่เขาที่ไหนอะ เนี่ยหลบอยู่เนี่ยเออมองดิอยากมีเวรกรรมต่อกันไปเรื่อยๆก็แล้วแต่
เขาเป็นใคร
อยากรู้ไหมล่ะ
นี่ตัวพี่
เอออยากรู้ไหมล่ะ
อยาก
อยากรู้ใช่ไหมนี่คือตัวพี่นะ
ใช่
คือตอนแรกมาบอกไม่ดูไม่เอาไง
ใช่
คือต้องวางจบนะ อืมอืม เชื่อเรื่องเวรกรรมป่ะ
หนูเชื่อค่ะ
เชื่อไหม แล้วเชื่อไหมว่าเราสี่คนเนี่ยเราไม่ได้เกิดมาเป็นคนชาตินี้ชาติเดียว
เชื่อค่ะ
พี่อาจจะเกิดขึ้นเป็นผู้ชายมาก็ได้
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
เคยเกิดเป็นผู้ชายมา
ใช่
เอออะไรแบบแล้วพอเวลาพี่ทำอะไรใครไว้นู่นนี่นั่นนั่นเนี่ยพอพี่เกิดมาชาตินี้ปุ๊บเนี่ย พอพี่เหมือนเนี่ยจะมีความสุขในชีวิตแล้ว
ใช่
เขาจะมีเรื่องให้พี่ต้องมาคิดมาคิดมาคิดมาวนเรื่องคนนั้นเรื่องคนนี้เดี๋ยวคนนั้นคนนี้จะคิดอย่างนั้นอย่างนี้คิดอย่างนั้นอย่างนี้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 ให้ไม่มีความสุขคนนี้แหละ เพราะฉะนั้นท่านเจ้ากรรมนายเวร ท่านเป็นใครยังไงอยากได้บุญแบบไหนยังไงว่ากันมาเดี๋ยวนี้เลยครับยาเซชบริยาบายาบายาบายาบริยาบายาเซชบริยาบายาบายาเซชบริยาบายาบายาบายาบริยาบายาบอกเซชบายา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  เอาไปเอาไปเอาไปไม่ต้องร้องไอ้ห่าชิบหายนั่นแหละ เออมึงหนาวอะไรเล่าชิบหายเฮียเขามึงทำเขามานานแล้วให้เขาไม่มีความสุขเนี่ยไอ้บ้าบอคอแตกฮะมาเฮียขึ้นตำหนักกูแล้วอะไรมึงไปอะไรฮะอ่าเฮียเร็วไปเอาบุญเหรอบุญอยากได้เอาไปเร็วๆเข้าอย่าเสียชุบเรียมาชันหน้าดิสวัสดิ์สวัสดิ์เสียชุบเรียไม่ไปกูไม่ไปเฮียกูไอต่อไม่ไปหรอกไอ้ห่าชิบหายเสียชุบเรียมาเสียชุบเรียเสียชุบเรียเสียชุบเรียเอาพรกูไปขอให้เจ้ากรรมนายเวรที่อยู่ตรงนี้นะแคล้วคลาดปลอดภัยจากพยานอันตรายทั้งปวงคิดใดให้สมปรารถนานะถ้าปล่อยไปนะจะได้บุญแล้วนะจะได้บุญเอาบุญหรือไม่เอาเอาบุญหรือไม่เอาเอาบุญหรือไม่เอาเอาบุญไหมเอาบุญขอบใจจบ
ไป ไป
ชิบหายขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณขอบคุณแบมือมาผมขอบคุณผมขอบคุณ ขอบคุณหน้าเจ้ากรรมนายเวรหน้าขอบคุณนะครับขอบคุณขอบคุณจบ ฟัง เมื่อชาติปางก่อน พี่คนนี้ เป็นผู้ชาย
ใช่
ใช่ไหม เออ แล้วเขาเนี่ย ไปรับเงินรับทอง ของคนที่มีมียศถาบรรดาศักดิ์ ใช่ไหมเออมียศถาบรรดาศักดิ์แล้วเอาเงินเอาทองของเขาไปใช้จ่ายสับใช้สอยส่วนตัวจนสุดท้ายคนคนนั้นคนคนนั้นอยากได้เงินคนจับได้ก็ไม่ยอมรับชาติหน้ามีอยู่จริงถึงต้องเป็นลูกจ้างลูกน้องไม่มีงานมีการเป็นธุรกิจตัวเองเป็นเรื่องเป็นราวเสียทีใช่ไหม จบแค่นั้นแหละ เพราะฉะนั้นเวรกรรมที่อยากเวรกรรมที่ทำเนี่ยอยากให้พี่คนนี้เขาทำบุญอะไรให้ว่าไปอย่าเสียชุบมาเดี๋ยวออกมาเกี่ยวเสียปากอ่ะ ทำบุญอะไรก็ได้ ทั้งชีวิตตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนึกถึงฉันทุกครั้งเขาเป็นคนใหญ่โตเขาเป็นคนมีบุญเยอะอยู่แล้วเขาไม่ต้องการบุญเยอะ เวลาพี่ทำบุญอะไรเช่นสมมติไปถวายสังฆทานบุญกุศลนี้ขอส่งถึงให้ตัวเองให้พ่อให้แม่ครูบาอาจารย์และ เจ้ากรรมนายเวร ไปช่วยเหลือคนยากคนจนปุ๊บบ้านพักคนชราอะไรปุ๊บบุญกุศลนี้ขอถึงส่งถึงตัวข้าพเจ้าครูบาอาจารย์พ่อแม่และเจ้ากรรมนายเวร จบ แล้วพี่รอชมดูว่าชีวิตพี่ และสุขภาพของพี่ที่อยู่ดีๆแล้วมันเหนื่อย อยู่ดีๆยังไม่ต้องทำเฮี้ยอะไรแล้วกูก็เหนื่อย ตื่นมากูก็เหนื่อยแล้วใช่ไหม ยังไม่ต้องทำอะไรเลยพูดถูกไหมเออพี่จะหายหมดเลย ฟัง ถ้าอยู่ดีๆ พี่หายเหนื่อยหมดเลย เป็นคนที่มีอายุเท่านี้แล้วปกติอย่างเงี้ย ผมขอสองเรื่องข้อหนึ่ง สวดมนต์ตรงนี้ ให้ตำหนักผมหนึ่งชั่วโมงข้อสองนั่งสมาธิตรงนี้ให้ผม สองชั่วโมงเพื่อตัวพี่เองไม่ต้องให้ใครจบ ถ้าหายเหนื่อยเขาจะตกใจแค่นี้จบเรียบร้อย เจ้าที่บ้านมึง มองตาเลยลูก ทำอะไรอะ ตามนี้นะ ถอนศาลพระภูมิแล้วบอกจะทำจะทำแล้วก็ไม่มีกำหนดให้เขาใช่ไหม
ใช่
เลยอยู่บ้านแล้วแม่งมีแต่ความร้อนรุ่มตลอดนอนในบ้านมีแต่ความร้อนรุ่มตลอดเลยใช่ไหมเออ ตื่นมาเมื่อยตัวเมื่อยหาทุกอย่างเลยใช่ไหมเออจบ ทั้งเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยทั้งเจ้าที่เล่นหมดเลยจบ วันที่เท่าไหร่ของสงกรานต์อะไรเมษาวันเดือนเดือนไหนปีไหนจะสร้างเร็ว
ปีหน้า
วันที่เท่าไหร่
ก่อนสงกรานต์ ก่อนสงกรานต์เรากำหนดไม่ได้เพราะเรายังไม่พอ
จบ ภายในเดือนเมษาก่อนสงกรานต์เทพเทวานังพระหลักเมืองเทพเทวานังขออัญเชิญเจ้าพ่อหลักเมืองราชบุรี กูนี่แหละเจ้าพ่อหลักเมืองราชบุรีเจ้ากรรมนายเวรมึงออกไปเฮียเสียชมอะไรพุทโธในใจ เออคิดดีทำดีปล่อยแล้วดีมากขอบคุณมา